คุณป้าขายตัวเท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ค่ะแต่ทำวัคซีนให้แล้วนะป้าหยอดวัคซีนให้แล้ว
ค่ะ
เป็นวัคซีนรวม
จะเป็นห่านขาวกับห่านเทานะคะ คุณป้าห่านนี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุได้สามอาทิตย์ค่ะ นกกระทายักษ์
นกกระทายักษ์นะคะ
ค่ะ
เขาก็จะไซส์ใหญ่กว่ากระทาทั่วไป
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่อะคะคุณป้า
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
ค่ะ แล้วคุณป้าขายตัวเท่าไหร่เป็ดเทศ
ตัวละห้าสิบ
ตัวละห้าสิบ
ค่ะ ทางญี่ปุ่นก็เรียกแพนตัม
อ๋อ
แพนตัมขาวหางดำ
แพนตัม หรือว่าขาวหางดำ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงเป็นสวยงาม เราก็สามารถที่จะเลี้ยงปล่อยได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ได้ค่ะ
ค่ะ ป้าขายตัวละสามร้อยห้าสิบไก่อายุประมาณเท่าไหร่อะคุณป้า
อ่า อันนี้ไก่ยังอ่อนเลยนะเนี่ย เดือยเพิ่งออกเนี่ย ประมาณเจ็ดเดือนค่ะ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่สนามหลวงสอง วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์ปีกที่ร้านป้านันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ลูกไก่แจ้ค่ะ
ลูกไก่แจ้
อายุได้ประมาณสามเดือน
อ๋อประมาณสามเดือนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นสีอะไรครับผม
สีกะทอง
สีกะทอง
ค่ะ
ค่ะ คุณป้าขายตัวเท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ค่ะ
แต่มันไม่มีตัวเมียไง มีแต่ตัวผู้
ตัวผู้ทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
ค่ะ <laughs> มองใหญ่เลยตอนนี้
คือกะทองนี่คือมันจะออกสี
มันจะเป็นน้ำตาลแล้วมีลายที่ตัวตามสีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แต่ว่านี่ไซส์เขายังเล็กกันนะคะ
ค่ะ
ถ้าเขาโตสีเขาก็จะชัดกว่านี้ใช่ไหมคะ
จะจะเข้มค่ะจะ
จะเข้มกว่านี้ ค่ะ
อันนี้อายุได้ประมาณเดือนครึ่งค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือไก่ไข่
ค่ะ
ค่ะ ไซส์โตสุดเลยใช่ไหมคะเนี่ยอันนี้ ค่ะ
ค่ะไซส์โตของสามไซส์เนี่ยแต่ไม่ยังไม่
ค่ะตอนวันนี้คุณป้ามีสามไซส์ อันนี้ก็คือไซส์โตสุด
อ่า
ราคาเท่าไหร่คะถ้าไซส์โต
แปดสิบห้าบาทค่ะ
แปดสิบห้าบาทนะคะ ราคาก็อยู่ที่ไซส์ด้วย ค่ะ อันนี้ก็เป็นไก่ไข่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจะไซส์เล็กกว่าเมื่อกี้
ค่ะ
ค่ะ ไซส์นี้กี่เดือนเนี่ยคุณป้า
อ่า ยังไม่ถึงเดือนค่ะ ได้ประมาณสามอาทิตย์
ค่ะ ราคาล่ะคะ
หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาท ราคาก็จะถูกลงมากว่าไซส์เมื่อกี้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีตัวเล็กอันนู้น อันนี้ยังไม่ถึงอาทิตย์ดีนะคะ ได้ประมาณหกวันห้าหกวัน
ค่ะ สำหรับไซส์นี้ก็คือประมาณ ห้าถึงหก วัน
ค่ะ
เล็กสุดเลย ค่ะ วันนี้ของคุณป้ามีสามไซส์เลยนะ
แต่แต่ แต่ทำแต่ทำวัคซีนให้แล้วนะป้าหยอดวัคซีนให้แล้ว
ค่ะ
เป็นวัคซีนรวม
ค่ะ อันนี้เขาก็จะได้รับวัคซีนแล้วเป็นวัคซีนรวม
ค่ะ
ค่ะ
ตัวละห้าสิบ
ไซส์นี้ตัวละห้าสิบ
ค่ะ
ค่ะ ราคาก็อยู่ที่ไซส์ ไซส์เล็กสุดอันนี้ก็คือห้าสิบบาท
ต่ำสุดเนี่ยห้าสิบค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณป้าถ้าซื้อหลายตัวนี่ลดกันได้ไหมเนี่ย
ลดไม่ได้ค่ะลดไม่ได้ค่ะ ตอนนี้แบบว่า
อ๋อ
ราคานั่นเลย
ก็คือราคานี้เลยลดไม่ได้แล้วนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้ามาใหญ่กว่านี้นิดป้าก็ให้ห้าสิบบาท
ค่ะ
สักประมาณอาทิตย์กว่า
ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห่านขาวกับห่านเทานะคะ คุณป้าห่านนี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุได้สามอาทิตย์ค่ะ
ประมาณสามอาทิตย์แล้ว
แต่ตัวเล็กไม่ถึงนะ ตัวเล็ก ตัวเล็กนั่นก็สองอาทิตย์ได้มั้ง
อ๋อมีสองถึงสามอาทิตย์
ค่ะ
ค่ะ แล้วราคาล่ะคะ เทากับขาว
ห่านห่านขาวนี่ขายตัวละห้าร้อยห้าสิบค่ะ แต่คู่คู่ละพัน
ค่ะ ถ้าเป็นสีเทาล่ะคะ
สีเทาก็ตัวละสามร้อยคู่ละหกร้อย
ถ้าเป็นสีเทาก็คือตัวละสามร้อยค่ะ ถ้าเป็นคู่ก็คือหกร้อยห่านสีขาวก็จะราคาสูงกว่านะคะ อันนี้คือห่านเทานะคะคุณป้า
ห่านเทาค่ะ
ไซส์โตเลยอ่ะ
ใช่
เป็นคู่กันเหรอคะ
ตัวผู้กับตัวเมียค่ะ
ค่ะ ตัวผู้กับตัวเมีย
ไอตัวผูกขานะตัวผู้
ค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุเกือบสองเดือนค่ะ เกือบสองเดือนค่ะ
แล้วเขาจะเริ่มให้ไข่ตอนอายุเท่าไหร่คะคุณป้า
ประมาณหกเจ็ดเดือน
ประมาณหกเจ็ดเดือน อันนี้คุณป้าขายเป็นคู่หรือว่าแยก
มันมันเหลือน้อยป้าขายเป็นคู่
ค่ะ คู่ละเท่าไหร่คะ
ก็ขายตัวเดียว ขายเป็นคู่อันนี้ขายพันหนึ่งอะค่ะ
คู่ละหนึ่งพัน
ค่ะ
ถ้าเป็นคู่นะคะ คุณป้าขายคู่ละหนึ่งพัน
ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้คืออะไรอะคะคุณป้า
เป็ดไข่ค่ะ
เป็ดไข่
เป็ดพันไข่อะ
ค่ะ
เป็ดกากีแคมเบล ชื่อกากีแคมเบล
ค่ะ เป็ดไข่อันนี้ก็คือเขาจะมีแต่เพศเมียใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาคัดเพศมาแล้ว
ค่ะ คุณป้าขายเท่าไหร่คะถ้าไซส์นี้
มันมีปนกันนะหนูตัวเล็กป้าขายสามห้านะ ตัวใหญ่ขายสี่สิบ
ค่ะ ถ้าตัวเล็กก็คือสามห้า
แต่ตัวเล็กเนี่ย ค่ะสามตัวร้อยก็ให้
ค่ะ ตัวเล็กสามตัวร้อยได้นะคะ ราคาก็อยู่ที่ไซส์ด้วย ถัดมาตรงนี้ก็เป็นเป็ดปักกิ่งนะคะ
ค่ะ มีตัวผู้ตัวเมีย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เป็ดปักกิ่งเขาจะแยกเป็นเพศผู้เพศเมียเหรอคะ
อ่า ค่ะค่ะจะแต้มหัวไว้เนี่ยเป็นตัวผู้
ค่ะ
ราคาเท่ากันตัวละสี่สิบค่ะ
เป็ดปักกิ่งเพศผู้เพศเมียก็คือตัวละสี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยคุณป้าไซส์เนี่ย
อันนี้ยังประมาณไม่ถึงอาทิตย์เดียวค่ะ ได้ก็เกือบเกือบเกือบอาทิตย์นะคะ
หนูเห็นเขามีสองสีอะคืออะไรอะ
สองสีมันเป็นเป็ดไข่ไง
อ๋อ สี
ป้าเอามาปน
สีน้ำตาลอะป้าเอาไปปน ก็คือมันคือเป็ดไข่
มันกรงมันไม่พอใส่
ค่ะ คุณป้าก็เลยเอามารวมกับเป็ดปักกิ่ง
<laughs>
เป็ดปักกิ่งก็คือสีเหลืองนะคะ
ใช่ โตขึ้นเป็นสีขาวค่ะ
โตขึ้นเป็นสีขาวค่ะ ถัดมานี้คืออะไรนะคะ
นกกระทายักษ์
นกกระทายักษ์นะคะ
ค่ะ
เขาก็จะไซส์ใหญ่กว่ากระทาทั่วไป
ใช่ค่ะ ไข่ก็ใหญ่กว่านะไข่
ค่ะ ไข่ก็ใหญ่กว่าค่ะ
ตัวละร้อยห้าสิบค่ะ มีตัวผู้ตัวเมีย
ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวผู้ตัวเมียรวมกันเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ เริ่มไข่แล้วว่าหนูเห็นไข่ด้วยค่ะ
อ่าอ่าใช่ค่ะเริ่มเริ่มออกไข่ละบางตัว
เนี่ยตัวนี้บังไปแล้วค่ะ เริ่มเริ่มมีไข่แล้วด้วยค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็เป็นนกคุ้ม
นกคุ้มค่ะ นกคุ้ม
ค่ะ
อันนี้เป็นคุ้มของญี่ปุ่นกับอเมริกาสองสายพันธุ์นะ
เป็นลูกผสมเหรอคะ
ค่ะเขาเลี้ยงรวมกันสายพันธุ์ญี่ปุ่นกับอเมริกา
ค่ะ แล้วคุณป้าขายเท่าไหร่คะนกคุ้ม
ขายตัวละร้อยค่ะ ถ้าเอาคู่ก็ลดให้ตัวละสิบบาทเหลือร้อยแปดสิบคู่หนึ่งยังไม่ไข่
ค่ะ อ่ายังไม่ไข่นะคะ
ต้องเลี้ยงอีกประมาณสักเดือนนึงอะค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นเป็ดเทศ
สายพันธุ์บาบารี่
สายพันธุ์บาบารี่นะคะ อายุเท่าไหร่อะคะคุณป้า
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
ค่ะ แล้วคุณป้าขายตัวเท่าไหร่เป็ดเทศ
ตัวละห้าสิบ
ตัวละห้าสิบ
ค่ะ
เป็ดเทศนี่คือมีเพศผู้เพศเมียหรือว่าเพศเมียอย่างเดียว
มีมีเพศผู้เพศเมียค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นเป็ดเทศเราก็มีทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมีย
อันนี้เขาคัดมาให้อ่ะ ตัวผู้จะแต้มหัวไว้
ค่ะ คุณป้าขายราคาเดียวกันเลยนะ ตัวผู้ตัวเมีย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ถัดมาตรงนี้เป็นไก่แจ้
ไก่แจ้ของญี่ปุ่นนะคะ สายพันธุ์ของญี่ปุ่น
อ๋อ สายพันธุ์ของญี่ปุ่นเหรอคะ
ไม่ใช่ขาวหางดำใช่ไหมครับ
ก็ก็ขาวหางดำนี่แหละค่ะ ถ้าทางญี่ปุ่นเขาเรียกแพนตัม
อ๋อ
แพนตัมขาวหางดำ
แพนตัม หรือว่าขาวหางดำ
ใช่ค่ะ
อันนี้คุณป้าขายคู่ละเท่าไหร่
คู่ละพัน คู่ละหนึ่งพันค่ะ
หนึ่งพัน คู่ละหนึ่งพัน เขาให้ไข่หรือยังคะเนี่ย
ยังค่ะ แต่ใกล้ใกล้จะไข่ละ
ยังนะคะ ค่ะ
หน้าหน้าแดงละ
ค่ะ ไก่ไข่แล้วนะคะ คุณป้าขายคู่ละหนึ่งพัน ถัดมากรงนี้ละคะ
อันนี้เป็นลูกผสมไก่ป่า
ลูกผสม
ค่ะ เป็นลูกผสมไก่แจ้กับไก่ป่า
ค่ะ
เป็นลูกผสม
ค่ะ อ๋อ แล้วคุณป้าขายยังไง เอ๊ะ ตัวตัวผู้ทั้งคู่นี่
อ่า เป็นตัวผู้ทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ คุณป้าขายตัวละเท่าไหร่คะ
อ่า ขายตัวละสามร้อยค่ะไอ้สามร้อยห้าสิบ
ตัวละ ตัวละสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อันนี้มีแต่ตัวผู้นะ ตัวเมียไม่มีนะคะ คุณป้าขายตัวละสามร้อยห้าสิบ ไก่อายุประมาณเท่าไหร่อะคุณป้า
อ่า อันนี้ไก่ยังอ่อนเลยนะเนี่ย เดือยเพิ่งออกเนี่ย ประมาณเจ็ดเดือนค่ะเจ็ด
ค่ะประมาณเจ็ดเดือน
ค่ะ
ร้านป้านันไม่มีส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ สนใจก็มาดูได้ที่ร้านร้านป้านันก็จะอยู่ตรงข้ามกับร้านลุงชัย
ค่ะ ค่ะ
คุณป้าเปิดทุกวันไหมอ่ะ
เปิดทุกวันแต่มาสายนะมา
เปิดทุกวันแต่มาสาย
ค่ะ มา
ประมาณสิบเอ็ดโมงครับ
เที่ยง
ประมาณสิบเอ็ดโมง คุณป้าปิดกี่โมงอ่ะ
เย็นค่ำเลยค่ะกว่าจะเสร็จ
ประมาณห้าโมงเย็น เปิดทุกวันนะคะแต่ว่าไม่มีส่งนะ
เย็น ค่ะ
มาดูได้ที่ร้านนะคะ
ค่ะ
ถัดมากรงนี้ละคะ
เป็นไก่แจ้ไทยพันขาสั้น
ไก่แจ้ไทย
ค่ะ
สั้นขาสั้นครับ
ขาสั้นด้วยนะคะนี้
ดูสิครับติดพื้นเลยครับ
ค่ะ
สี
อันนี้คือยืนแล้วใช่ไหมเนี่ย
เย็นแล้วค่ะ สีดอกหมาก
ค่ะ สีดอกหมาก เอ๊ะหนูเห็นเหมือนเพศ เพศ เพศผู้กับเพศเมียใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ คุณป้าขายคู่ละเท่าไหร่คะ
คู่ละแปดร้อยค่ะ
คู่ละแปดร้อยค่ะ
อายุก็ได้ประมาณเจ็ดเดือนค่ะ เจ็ดเดือนแปดเดือนยังค่ะยัง
ไข่แล้วเหรอคะ อ๋อยัง
กำลังจะไข่เหมือนกัน
ค่ะ เริ่มที่จะไข่แล้วนะคะ ถัดมากรงนี้ละคะ
อันนี้ ค่ะ อันนี้เป็นไก่ไก่ซาลามอผสมไก่แจ้ค่ะ
อ๋อลูกผสม
ไม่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 ใช่ซาลามอแท้นะ เป็นลูกผสม
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณป้าขายยังไงคะเนี่ย
ขายคู่ละแค่เจ็ดร้อยค่ะ
คู่ละเจ็ดร้อยแต่มีตัวผู้หนึ่งตัวเมียสองเหรอคะ
ค่ะ มันมีเยอะนะในกรงนี่ก็ใช่นะ มาพร้อมกัน
อ๋อ มันมีหลายคู่อยู่ ค่ะ คุณป้าขายคู่ละ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยไก่อายุ
เป็นลูกผสมซาลามอกับไก่แจ้ไทย
ไก่ ค่ะ ไก่อายุประมาณเท่าไหร่คะคุณป้า
ประมาณเจ็ดเดือนนะคะ
แต่ยังไม่ไข่เนาะ
ยังค่ะ
ค่ะ ถัดมากรงนี้ละคะ
อันนี้ไก่มินิโคชินของญี่ปุ่น
มินิโคชิน ตัวใหญ่มากเลยนะคะ
นี่นี่ยังโตไม่เต็มวัยนะ
ค่ะ โตได้กว่านี้อีกนะ
ถ้าโตกว่านี้
ค่ะ คุณป้าขายคู่ละเท่าไหร่คะ
ขายคู่ละพันห้าค่ะ
คู่ละหนึ่งพันห้าร้อย ไข่หรือยังคะเนี่ย
ยังค่ะยังใกล้แล้วใกล้ค่ะ
ยังนะแต่ใกล้แล้วค่ะ
หันหน้ามาแล้ว
<laughs> ตอนแรกไม่โชว์หน้านะคะ หลบกันอย่างเดียวเลย ถัดมาตรงนี้ก็เป็นไก่ต๊อกค่ะ คุณป้าไก่ต๊อกขายเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวตัวละสามร้อยค่ะ
ตัวละสามร้อย อายุประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ยไก่ต๊อก
อายุประมาณ ไม่เกินห้าเดือนนะคะห้าเดือน
ค่ะ ตัวละสามร้อย ไก่ต๊อกนี่เขาก็ซื้อไปแล้วก็เลี้ยงปล่อยได้ใช่ไหมคะ
เลี้ยงสวยงามค่ะ เลี้ยงสวยงาม เลี้ยงปล่อยก็ได้
เลี้ยงเป็นสวยงาม เราก็สามารถที่จะเลี้ยงปล่อยได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนปล่อยต้องไปขังเอาไว้สักอาทิตย์นึงนะ ให้ให้ให้
ขังไว้ก่อนให้เหมือนว่าเขาจำถิ่นให้คุ้นใช่ไหมคะ
ให้คุ้น ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไปคอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย